เร็วไปไหมคะ โอเคแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ปรารถนาชัยเสนานะคะ หุ้นส่วนคุณสุธีชัยเสนาที่พูดไปช่วงแรกแล้วนะคะ แล้วก็ผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจนะคะ พี่แอลสุธินีแล้วก็พี่ทวีศักดิ์สินราค่ะ โค้ชที่น่ารักนะคะ พี่กุ้งเยาวรัตน์และคุณหมอ Kreeta Tosuwan ค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดรัวๆเร็วๆนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของการดูแลดวงตาของเราด้วยผลิตภัณฑ์ไอเบลนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ น่าจะแชร์แค่ไม่กี่สไลด์ แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค มาที่สไลด์ แรกก่อนละกันเนาะ จริงๆสไลด์ เดิมๆ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงสาร อาหารที่ดูแลสุขภาพดวงตากันนะคะ อย่างที่ MC บอกเนอะดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจนะคะ แต่เราก็ไม่มีใครรู้นะว่าดวงตาของเราจะหมดอายุเมื่อไหร่นะคะ ดังนั้นก่อนอื่นเราก็มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับว่า ดวงตาเราเป็นยังไงเนาะรู้ไหมคะว่า ตามอายุไขเฉลี่ยคนเราเนี่ย 74 ปีของคนไทยอ่ะดวงตาจะถูกใช้งานมากกว่า 400,000 ชั่วโมง เยอะไหม <laughs> ไม่ใช่ 400,000 บาท 400,000 ชั่วโมงเลยนะคะ แล้ว 300,000 ชั่วโมงเนี่ยถูกใช้ในที่ที่แสงสว่างด้วยนะคะ ดวงตาจึงมีโอกาสที่เสี่ยงสูงที่จะเสื่อมประสิทธิภาพลงตามอายุนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ดวงตาของแต่ละคนนั้นก็ จะเสื่อมลงมากน้อยไม่เท่ากันค่ะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะคะ การดูแลแล้วก็ภาวะโภชนาการ ดังนั้นสุขภาพของดวงตาเนี่ยเราจะสมบูรณ์หรือไม่เนี่ยค่ะ ก็อยู่ที่ปัจจัยพวกนี้เลยนะคะ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับดวงตากันนิดนึงเนอะดวงตาของเราเนี่ยมีลักษณะคล้ายลูกบอลกลมๆใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน องค์ประกอบของดวงตานิดนึงนะคะ จะได้รู้คร่าวๆเนอะว่าเราจะต้องไปดูแลมันยังไงบ้างนะคะ อย่างอันแรกเลยนะคะ ก็คือกระจกตานะคะ ที่อยู่ข้างหน้านี่เองนะ ถ้าด้านหน้าของลูกตาเราก็คือกระจกตาเป็นส่วนที่อยู่บริเวณด้านหน้าของดวงตานะคะ มีฟิล์มบางๆเคลือบหล่อลื่นอยู่ ตรงกระจกตานี่ก็จะมีลักษณะใสทำหน้าที่รับแสงที่ผ่านเข้ามายังดวงตาเนาะ แล้วพอถัดเข้าไปหน่อยก็จะเป็นม่านตานะคะ ซึ่งบริเวณนี้ก็จะมีเม็ดสีบรรจุอยู่นะคะทำให้ตาของคนเราเนี่ยมีสีแตกต่างกันไป บางคนตาสีฟ้าแบบฝรั่งนะคะ <laughs> พวกฝอนะคะ พวกฝอแต่ของเรานะคะ คนเอเชียก็จะเป็นแบบออกสีดำหรือออกสีน้ำตาลนะก็อยู่ที่ม่านตาของแต่ละคนนะคะ ที่จะมีเม็ดสีแตกต่างกันไปเนาะซึ่งรูตรงกลางของม่านตาก็จะเรียกว่ารูม่านตานะคะ ซึ่งทำหน้าที่ขยายแล้วก็หดตัวเพื่อปรับแสงที่ผ่านเข้าดวงตาให้เหมาะสมนะคะ แสงก็จะผ่านรูม่านตาไปสู่เลนส์ตาค่ะ เข้ามาดูข้างในนิดนึงที่เห็นสีฟ้าๆนะคะ นี่ก็คือเลนส์ตา เลนส์ตาของมนุษย์เรานะคะ เป็นเลนส์นูนค่ะทำหน้าที่เหมือนเลนส์กล้องถ่ายรูปนี่เองนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนตามรูปร่างเพื่อให้มองภาพชัดเจนในระยะใกล้ในระยะไกลได้นะคะ แล้วก็ยังทำหน้าที่รับแสง นะคะ จึงเสี่ยงต่อการถูกทำลายด้วยอนุมูลอิสระจากปฏิกิริยาของ ไม่ว่าจะเป็นแสงจากดวงอาทิตย์แสง UV นะคะ ก็จะก่อปัญหาทำให้เกิดเลนส์ตาขุ่นมัวได้ แล้วก็อาจจะเกิดภาวะต้อกระจกตามมาได้นะคะ เข้ามาในนิดนึงนะคะ ก็คือเรตินาหรือจอประสาทตานั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นตัวที่รับแสงที่ผ่านมาจากเลนส์ตาอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ทำหน้าที่บันทึกภาพที่มองเห็นเนาะโดยมันจะมีเส้นประสาทตาเชื่อมโยงกับสมองส่งสัญญาณไปที่สมอง แล้วก็แปลสัญญาณออกมาเป็นรูปภาพนะคะ การที่เรามองเห็นภาพได้ชัดเจนเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีจอประสาทตาที่ปกติค่ะ ถ้าหากดวงตากับกล้องถ่ายรูปเนอะจอประสาทตาก็จะเปรียบเทียบได้เท่ากับฟิล์มนะคะ หากฟิล์มเราเสียหายเนี่ยภาพที่ถ่ายก็จะไม่มีคุณภาพค่ะ แล้วก็เช่นเดียวกับคนที่เป็นโรคจอประสาทตานะคะ ก็จะทำให้มองเห็นไม่ชัดเจน และสุดท้ายก็คือจุดรับภาพด้านหลังนะคะ ก็คือจุดสำคัญที่อยู่กลางจอประสาทตานะคะ ตรงนี้ก็จะประกอบไปด้วยตัวรับแสงนะคะ ซึ่งมีจำนวนมากแล้วก็แปลสัญญาณไปยังสมอง เนื่องจากบริเวณนี้เนี่ยก็จะมีตัวรับแสงจำนวนมากแล้วก็หนาแน่นนะคะ ก็จะมีหน้าที่สำคัญที่จะช่วยให้มองภาพได้รายละเอียดแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ซึ่งจุดกึ่งกลางของจุดรับภาพเนี่ยก็เรียกว่าโฟเวียไม่ต้องไปรู้เยอะให้เรารู้คร่าวๆว่าส่วนประกอบสำคัญก็จะมีประมาณ 5 อย่างนี้เนาะ ทีนี้มาดูกันว่าผู้ร้ายที่จะมาทำลายดวงตาเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ จริงๆการมองเห็นของดวงตาเนี่ย มีความสำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาสมองด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะละเลย นะคะ ในการดูแลดวงตาเราให้มี ถ้าหากว่าดวงตาเรามีอาการเสื่อมสภาพลง หรือว่ามี อาการของโรคทางสายตาแล้วเนี่ยก็จะมีผลต่อการมองเห็นนะคะ แล้วก็ยังส่งผลกระทบเกี่ยวกับการเรียนรู้ของสมองด้วยนะคะ ซึ่งจากรายงานขององค์การอนามัยโลกเนี่ยเขาก็บอกว่าผู้ที่มีปัญหาทางการมองเห็นมีมากถึง 285 ล้านคนทั่วโลกนะคะ แล้วก็อีก 39 ล้านคนนี้ก็คือมีปัญหาเรื่องตาบอดเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ในเรื่องของ Have a good day นะคะ ซึ่ง เกี่ยวกับในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เรียกความสดใสให้กับดวงตาเราทุกวันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีเกี่ยวกับ 5 กลุ่มโรคที่เกิดกับดวงตาเราที่พบบ่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจุลภาคเสื่อมจากอายุนะคะ ต้อหิน ต้อกระจก โรคตาจากโรคเบาหวาน แล้วก็โรคตาจากการขาดวิตามินเอนี้เราก็ให้รู้คร่าวๆนะว่าโรคตามันก็มีอะไรบ้าง ทีนี้ถัดไปเนี่ย ตรงนี้ดีกว่า มาดูกันว่าการดูแลดวงตาให้ดี อย่าให้เสื่อมก่อนวัยเนี่ย เราทำได้ยังไงบ้างนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าจริงๆตรงนี้มีข้อมูลอยู่ใน Active ของเดือน ไม่แน่ใจที่เป็นรูปของพระราชินีนะคะ ก็สามารถไปดูเพิ่มเติมได้ ได้ยินชัดไหมคะ โอเค ทีนี้ก็บอกกันนะคะ โอเค ดวงตาเนี่ยเป็นอวัยวะที่มีความสำคัญ แล้วก็จำเป็นต่อการใช้ชีวิตมากๆเลยนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะ หากเมื่อดวงตาเรามีปัญหาเนี่ย แล้วก็จะส่งผลถึงคุณภาพชีวิตลดลง มีข้อจำกัดในเรื่องการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ คนส่วนใหญ่นี่ก็มักจะไม่ค่อยให้ความสำคัญหรือรอจนมันมีความผิดปกติแล้วอะถึงจะค่อยเริ่มดูแลดวงตาหรือค่อยเริ่มไปหาหมอเนาะ ดังนั้นอันนี้สำคัญเลย ดังนั้นการดูแลสุขภาพดวงตาให้ดีนะคะ ก็ เป็นการรักษาดวงตาของเราเนี่ยที่มีอยู่คู่เดียวนะคะ ที่จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต แต่ด้วยอายุเราที่มากขึ้นเนี่ย ผสมผสานกับพฤติกรรมการใช้สายตาในปัจจุบันนะคะ ก็มีผลกระทบให้สายตาเรามีปัญหาแล้วก็เสื่อมก่อนวัยได้ง่ายค่ะ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยก็จะพบว่าโรคและความผิดปกติทางสายตาเนี่ยก็เป็นปัญหาทางสาธารณสุขที่สำคัญลำดับที่ 9 เลยนะคะ ซึ่งก็จะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นมากๆนะคะ เพราะว่า กลุ่มคนเดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มวัยเด็กวัยทำงานหรือวัยสูงอายุนะคะ ก็ติดอยู่ติดหน้าจอใช่ไหมคะ เกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเป็นเวลานานๆเนาะ โอเค เราก็จะมาดูพฤติกรรมเสี่ยงกันนิดนึงเนาะ 10 พฤติกรรมเสี่ยงที่ทำร้ายดวงตามีอะไรบ้าง อาจจะดูตัวเล็กไปไหม เดี๋ยวกลับด้านเป็นหน้าตรง ชัดขึ้นไหมคะ เขาบอกว่าอันแรกก็คือในเรื่องของการอ่านหนังสือหรือจ้องจออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างที่บอกเนาะในที่ที่มีแสงน้อยใช่ไหมคะ บางทีเราตื่นมาแล้วก็จับโทรศัพท์เลย <laughs> นะ บางทีตอนเช้ามืดไฟไม่ได้เปิดทีเราก็แบบว่าหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูและใคร ติ้งอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะบางทีในแสงที่มีน้อยๆเนี่ยก็จะทำ ส่งผลกระทบให้กับดวงตาเราได้นะคะอันที่สองก็คือในเรื่องของการใช้สายตาอย่างหนักนะคะเป็นประจำต่อเนื่องเนาะบางคนไม่ได้พักสายตาเลยเพราะ ว่าเพ่งทำงานอยู่ตลอดเวลานะคะอันที่3ก็คือสัมผัสแสงแดดหรือรังสี UV ฝุ่นละอองควันนะคะโดยที่ไม่ได้มีอะไรป้องกันเลยนะคะนะ ดังนั้นบางทีเราออกไปข้างนอกที่เราต้องไปเจอกับแสงแดดจ้าๆเราก็ควรจะต้องป้องกันด้วย แว่นกันแดดนะคะอะไรพวกนี้เนาะอันที่4ก็คือใส่คอนแทคเลนส์โดยไม่ถอดพักแล้วก็ไม่รักษาความสะอาดอันนี้ก็สำหรับคนที่สายตาที่มีปัญหาสายตาเราต้องใส่คอนแทคนะคะอันนี้ส่วนใหญ่เราก็จะไม่ค่อยใส่กันแล้ว <laughs> ใช่ไหมคะอันที่5ก็คือในเรื่องของการระคายเคืองจากเครื่องสำอางหรือผลิตภัณฑ์บำรุงผิวรอบดวงตานั่นเองอันนี้สำคัญสำหรับคุณผู้หญิงเนาะที่แบบว่าต้องมีการแบบว่าแต่ง ดวงตานิดนึงมีประกายวิ่งระยิบระยับแต่พอแบบว่ามันเข้าลูกตาเราก็จะรู้สึกแสบนะคะถ้าเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่ มีส่วนประกอบของสารเคมีอะไรต่างๆเนี่ยก็จะทำให้ระคายเคืองได้อันที่6ก็คืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่แห้งและก็เย็นเป็นเวลานานๆหรือห้องแอร์นั่นเองนะบางทีก็จะมีผลทำให้ลูกตาเราแห้งได้7นะคะขยี้ตาบ่อยๆเจอไหมคะไม่ล้างมือให้สะอาดก่อนขยี้ตาเดี๋ยวนี้นะคะ <laughs> ไม่เฉพาะแค่โรคติดเชื้ออย่างอื่นทั่วไปแล้วนะก็จะต้องระวังในเรื่องของโควิดเนาะ <laughs> พยายามอย่าเอามือไปจับตาหรือว่าขยี้ตานะคะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าไปจับโดนเชื้ออะไรมาเนาะอันนี้ก็สำคัญมากๆเลยอันที่8ก็คือการสูบบุหรี่ค่ะนะคะการสูบบุหรี่หรือว่าดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่ก็มีผลต่อการทำลายดวงตาด้วยเช่นกันเนาะอันที่9ค่ะการนอนน้อยหรือพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะ <laughs> จะทำให้เราตาโหลเอาใจ <laughs> นะคะก็มีผลกับการทำลายดวงตาของเราเช่นกันนะคะอันที่10อันสุดท้ายก็คือการรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์นั่นเองหรือฟาสต์ฟู้ดเนาะของพวกนี้มาดู5หลักที่บ่งบอกว่าดวงตาของเราต้องการการดูแลแล้วนะคะ หรือคำว่า Blend จำง่ายๆเลย BLEND ชื่อผลิตภัณฑ์นั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้ ก็ตัวแรกก็คือในเรื่องของเบลอนะคะ B ตัวแรกเราบอกว่าเบลอก็คือในเรื่องของตาพร่ามัว ก็คือเบลอนั่นเองนะเขาบอกว่าการมองภาพที่ไม่ชัดเจนนะคะจากงานวิจัยก็พบว่าประชากร ผู้ใหญ่มากถึง 70% เลยค่ะที่ทำงานกับอุปกรณ์ อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือก็จะมีอาการสายตาพร่ามัวแล้วก็มีอาการปวดศีรษะตามมาได้นะคะ แล้วก็อันที่สองก็คือ L L ก็คือ light damage นะคะ ก็คือการที่เกิดตาเสื่อมค่ะนะจากการทำลายของแสงนะซึ่งก็จะมีทั้งแสงสีน้ำเงินจากรังสี UV แล้วก็แสงจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ ดังนั้นคนที่อยู่กลางแดดเป็นเวลานานๆ โดยที่ไม่ได้มีอะไรป้องกันนะคะ แล้วก็ผู้ที่ใช้สายตาอยู่กับจอคอมพิวเตอร์ จอโทรศัพท์มือถือเป็นเวลานานๆ ก็จะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดอาการตาเสื่อมนะคะ จากงานวิจัยเขาก็พบว่าปัจจุบันเนี่ยเราใช้สายตากับหน้าจอแบบเนี้ยเป็นเวลาถึง 7.2 ชั่วโมงต่อวันนะคะ ก็คือเกือบตลอดเวลาที่เรา ลุกขึ้นตื่นขึ้นมาเนาะ <laughs> ผลที่ตามมาก็คือเลนส์ตาแล้วก็ ตัว macula ก็จะมีปัญหาแล้วก็ส่งผลระยะยาวให้เกิดต้อกระจกและจอประสาทตาเสื่อมตามมาค่ะ อันที่สามก็คือตัว E E ก็คือ eye strain อันนี้ก็คือตาล้านั่นเองนะคะ ก็เกิดจากการที่ดวงตาเราทำงานหนักหรือว่าไปสัมผัสกับแสงสว่างเป็นเวลานานๆเนาะจากการที่ทำงานกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รวมถึงภาวะเครียดของดวงตาด้วย ก็จะทำให้เราเกิดตาล้าได้นะคะ ไม่ใช่ตาล้านะคะ ตาล้า <laughs> อันที่สี่ก็คือ N N ก็คือ night blindness นะคะ ก็คือตาบอดกลางคืนนั่นเอง หรือการปรับสายตาในที่มืดนานกว่าปกตินะคะดังนั้นส่วนใหญ่ก็เกิดจากการขาดวิตามิน A หรือว่าแคโรทีนอยด์นั่นเอง อันนี้ก็เกี่ยวกับการขาดสารอาหารนะคะ ส่วนอันสุดท้ายก็คือตัว D D ก็คือ dryness หรือว่าตาแห้งนะคะ ภาวะที่เกิดตาแห้งเนี่ยก็เกิดจากการขาดน้ำตาหล่อเลี้ยงดวงตานะคะ ก็จะเป็นปัญหาที่พบมากจากการทำงาน กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันนะคะ ข้อมูลจากอเมริกาก็พบว่าผู้ใหญ่ในประเทศมีปัญหาตาแห้งมากถึง 4.88 ล้านคนค่ะนะซึ่งในข้อมูลประเทศไทยก็อยู่ประมาณนั้นเช่นกันนะคะ มาดูอาการที่เกิดจากดวงตาและการมองเห็นที่เสื่อมสภาพ 5 ประการเนี่ย ถ้าเราไม่ป้องกันหรือรักษาแต่เนิ่นๆนะคะ ก็จะนำไปสู่โรคทางดวงตาทั้ง 5 กลุ่มที่เราพูดไปเมื่อตะกี้นี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้อหินต้อกระจกเอย โรคตาจากเบาหวานเอยหรือว่าโรคตาจากขาดวิตามิน E หรือจุดรับภาพตาเสื่อมนะคะ อันนี้ก็ เกี่ยวข้องกันเลย ทีนี้มาดูว่าเกร็ดน่ารู้นิดนึงก็คือสารอาหารที่เกี่ยวข้องนั่นก็คือลูทีนและซีแซนทีนค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสาร2ตัวในกลุ่มแคโรทีนอยด์นั่นเองนะคะ ที่พบมากในบริเวณเลนส์แล้วก็จอประสาทตา ซึ่งร่างกายเนี่ยก็ไม่สามารถสร้างขึ้นเองได้นะคะ ต้องได้จากอาหารหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีข้อแนะนำนะคะจาก National Eye Institute อะไรไม่รู้นี่ USA นะคะ <laughs> ก็คือเป็นองค์กรเนอะที่ของอเมริกาเนอะก็ระบุว่าการรับประทานลูทีนถึง 10 มิลลิกรัมเนี่ยร่วมกับซีแซนทีน 2 มิลลิกรัม ก็จะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคจอประสาทตาเสื่อมได้ค่ะ มาดูข้อถัดไป มาดูสารอาหารค่ะนี้ก็จะเป็นสารอาหารหรือ โภชนาการเพื่อดวงตาของเรานะคะองค์การอนามัยโลกเขาก็บอกว่า 80% นะคะของโรคที่เกี่ยวข้องกับดวงตาและการมองเห็นเนี่ยป้องกันได้โดย โภชนาการและก็การรักษาที่ถูกต้องนะคะ นะดังนั้นการเสื่อมสภาพของดวงตาและการมองเห็นส่วนใหญ่เนี่ยซึ่งเกิดจากการถูกทำลายด้วยแสง UV แสงสว่างไม่ว่าจะเป็นแสงจากหลอดไฟแสงอาทิตย์นะคะซึ่งก็เกิดอนุมูลอิสระ มากขึ้นได้แล้วก็จะไปกระตุ้นปัจจัยไม่ว่าจะเป็นภายในภายนอกก็จะต้องทำให้เรา ต้องดูแลเลือกสรรอาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ยให้มีประโยชน์ต่อดวงตาด้วยดังนั้นสารอาหารที่ช่วยป้องกันปัญหาจากสายตาและการมองเห็นก็ไม่พ้นสารแคโรทีนอยด์นะคะไม่ว่าจะเป็นสารลูทีนซีแซนทีนวิตามินเอแล้วก็แอนโทไซยาโนไซด์นะคะตัวนี้ มาดู ว่าสารอาหารพวกนี้อยู่ในอะไรบ้างนะคะตัวแรกก็คือสารสกัดจากบิลเบอรี่นั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะประกอบไปด้วยไฟโตนิวเทรียนต์จำนวนมากนะคะแล้วก็สารสำคัญที่มีประโยชน์ในกลุ่มของแอนโทไซยาโนไซด์นะคะก็จะพบในพืชที่มีสีแดงม่วง จนถึงสีน้ำเงินนะคะก็จะให้ฤทธิ์ต้านออกซิเดชันหรือว่าต้านอนุมูลอิสระนั่นเองนะคะคุณประโยชน์ของมันนะก็จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มสมรรถภาพทางการมองเห็นในที่มืด นะคะช่วยลดระยะเวลาในการปรับแสงสว่าง ไปสู่ที่มืดหรือที่มีแสงสลัวได้เร็วขึ้นนะคะเราก็จะไม่เกิดตาบอดกลางคืนเนาะก็จะเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของเอนไซม์ภายในจอประสาทตาค่ะทำให้เห็นภาพเนี่ยชัดเจนมากขึ้นนะแล้วก็ยังไปลดความเสี่ยงต่อการเกิดตาบอดสำหรับผู้ที่ต้องเผชิญกับแสงสว่างจ้ามากๆนะคะหรือว่าแสงแฟลชนะอย่างพวกดารานะที่เขาเกิดภาวะตาบอดตามมาตอนอายุเยอะๆเนาะ ก็จะช่วยสามารถทำลายซึ่งแสงแฟลชอะไรพวกนี้ก็สามารถทำลายจอประสาทตาจนทำให้ตาบอดนะคะ แล้วก็ยังไปช่วยปกป้องโครงสร้างของผนังหลอดเลือดฝอยนะทำให้หลอดเลือดเนี่ยมันแข็งแรงมากขึ้นก็จะส่งผลดีทำให้เนื้อเยื่อที่มีเส้นเลือดฝอยหล่อเลี้ยงจำนวนมากเนี่ยเช่นจอประสาทตานะคะก็จะช่วยตรงนั้นได้นะแล้วก็ยังไปช่วยต้านอนุมูลอิสระช่วยป้องกันต้อกระจกได้นะคะดังนั้น คนที่มีภาวะ ที่มีปัญหาดวงตาอยากจะดูแลดวงตาก็อย่าลืมนะคะสารสกัดจากบิลเบอรี่นะอันที่สองค่ะมาดู สารสกัดจากดอกดาวเรืองเราจะเก็บดอกดาวเรืองกินกัน <laughs> นะก็คือตัวนี้ก็จะให้สารสำคัญที่มีชื่อว่าลูทีนนะลูทีนนะคะพบได้ในพืชที่มีสีเหลืองถึงแดงนะคะแล้วก็มักพบร่วมกับตัวซีแซนทีนนะคะซึ่งเป็นอันนี้ไม่ต้องไปสนใจ <laughs> เขาบอกว่าวิเคราะห์จากห้องปฏิบัติการปัจจุบันนี้ก็ไม่สามารถแยกลูทีนจากซีแซนทีนได้ก็คือมันมาพร้อมกันนั่นเองนะก็เขาก็จะเรียกรวมๆกันว่า LZ <laughs> นะคะซึ่งสารนี้ก็จะเป็นสารที่พบมากที่อยู่บริเวณจุดรับภาพนะคะหรือบริเวณจอประสาทตาและก็เลนส์ตานั่นเองนะ คุณประโยชน์ของมันต่อดวงตาเนี่ยของเจ้าสารสกัดจากดอกดาวเรืองนี้ก็จะช่วยให้นะคะมองภาพได้คมชัดแล้วก็เห็นรายละเอียดของภาพได้ดีขึ้น นะแล้วก็ยังป้องกันปัญหาจากแสง UV ในแสงแดดชะลอการเกิดต้อกระจกนะคะแล้วก็ยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะปกป้องดวงตาโดยการดูดซึมแสงสีน้ำเงินและแสงเหนือม่วงนะคะหรือแสงอุลตราไวโอเลตจากรังสีดวงอาทิตย์ที่เป็นอันตรายต่อดวงตามนุษย์ได้นะคะและยังไปปกป้องดวงตาจากปัจจัยอื่นๆที่อาจทำลายจอประสาทตาไม่ว่าจะเป็นบุหรี่นะคะมลพิษหรือว่าความเครียดนะก็จะช่วยได้อย่างที่พูดไปถึงในเรื่องของฝุ่นควันนะคะ PM 2.5 อะไรพวกนั้นก็จะมีผลต่อดวงตาเราเหมือนกันเนาะ โอเคทีนี้มาดู สารสกัดถัดไป นะคะอันนี้ก็คือสารสกัดจาก blackcurrant นะคะซึ่งก็จะเป็นตัวที่อุดมไปด้วย phytonutrient หลายชนิดเลยโดยหลายตัวในกลุ่มนี้ก็จะมีคุณสมบัติ ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระตัวสำคัญที่พบได้แก่วิตามินซีแอนโทไซยานินนะคะแล้วก็แอนโทไซยาโนไซด์นะ โปรแอนโทไซยาดิดินนะคะแล้วก็ยังพบสารกลุ่มโพลีแซคคาไรด์อีกด้วยนะในสารสกัด blackcurrant ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของดวงตาก็คือ แอนโทไซยาโนไซด์เนี่ยจะป้องกันปัญหาตาบอดในเวลากลางคืนได้ดีค่ะ แล้วก็ยังไปช่วยเสริมประสิทธิภาพในการไหลเวียนเลือดในหลอดเลือดฝอยของดวงตาด้วยนะคะ ทีนี้ก็มาดูในตัวของ เขาบอกว่า มีรายงานของญี่ปุ่นเนาะเขาก็พบว่าผู้ที่มีปัญหา เกี่ยวกับตาที่เกี่ยวกับการแพ้เกสรนะคะก็จะมีอาการคันที่ดวงตาน้ำตาไหลบ่อยเนี่ยตัวสารสกัด blackcurrant ก็จะช่วยลดอาการดังกล่าวนั้นได้ด้วยนะคนที่เป็นภูมิแพ้เกี่ยวกับดวงตาเนาะก็ควรจะต้องใช้สารสกัดจาก blackcurrant ต่อไปก็คือผักโขมหรือป่วยเล้งรู้จักกันไหมคะ ที่ป๊อปอายชอบกินใช่ไหมก็จะอุดมไปด้วย phytonutrient หลายชนิดไม่ว่าจะเป็นโคลีนอิโนซิทอลนะคะฟลาโวนอยด์แล้วก็แคโรทีนอยด์ ก็จะเป็นแหล่งสำคัญของวิตามิน A แล้วก็วิตามิน C ด้วยคุณประโยชน์ของมันก็จะไปช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะคะ ที่พบในผักโขมก็จะช่วยป้องกันปัญหาอนุมูลอิสระที่ก่อให้เกิดปัญหาในดวงตานะคะ อันนี้ก็จะมีการ วิจัยศึกษา จากในอาสาสมัครจำนวน 10 คนที่กินสารสกัดจากผักโขม 50 กรัมนาน 12 สัปดาห์ก็จะพบว่าระดับลูทีนในเลือดเพิ่มขึ้น แล้วก็ส่งผลดีต่อดวงตาด้วย นะคะ และอันสุดท้ายก็คือวิตามิน A ค่ะนี่วิตามิน A มีประโยชน์ยังไงต่อดวงตาก็จะไปช่วยป้องกันอาการตาบอดในเวลากลางคืนนะคะ ป้องกันตาบอดจากการขาดวิตามิน A แล้วก็ยังเป็น องค์ประกอบสำคัญของเนื้อเยื่อดวงตาช่วยในการมองเห็น แล้วก็ทำให้ดวงตาเราคงรูปนะคะ ซึ่งการขาดวิตามิน A เนี่ยก็จะส่งผลให้ มีผลเสียต่อการทำหน้าที่ของดวงตาอย่างรุนแรงเลย วิตามิน A ก็จะอยู่ในสารประเภทสีส้มเหลืองเหมือนกันเนาะก็จะเป็นพวกแครอทใช่ไหมคะ ก็จะมีวิตามิน A สูง นะคะ เพียงสารอาหารพวกนี้นะคะ ก็จะช่วยดูแลดวงตาเราไปได้นาน ขึ้นนะคะ เริ่มต้นการดูแลสุขภาพดวงตาของตัวเราแล้วก็คนที่เรารักด้วยนะคะ ทีนี้ใครบ้างที่ต้องกิน สารอาหารบำรุงดวงตานะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีปัญหาการมองเห็นในที่มืด หรือที่มีแสงน้อยตาบอดกลางคืนนะคะอันนี้ก็ควรจะต้องทานและนะคะ หรือผู้ที่ต้องใช้สายตานานๆ ไม่ว่าจะเป็นทำงานด้านเกี่ยวกับหนังสือ เขียนหนังสือ หรืออยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆ ใช้เวลาขับรถนานๆ หรือบ่อยครั้งเนี่ยนะคะ ที่ใช้สายตานานๆนี่จำเป็นก็ต้องทานและหรืออันที่3ก็คือผู้ที่มีความเสี่ยงของการเกิดโรคเกี่ยวกับความเสื่อมของดวงตา เช่น ผู้สูงอายุนะคะ ผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับออกกำลังกายกลางแจ้งนะคะ หรือว่าต้องเผชิญกับแสงสว่างจ้าๆแสงแฟลชผู้ที่ต้องขับรถเวลากลางคืน หรือคนที่มีความดันสูง สูบบุหรี่นะคะ มีประวัติคนในครอบครัวเกี่ยวกับโรคดวงตาพวกนี้ก็จำเป็นแหละนะคะ จริงๆก็ควรทุกคนแหละเนาะ <laughs> ทีนี้มาแนะวิธีเคล็ดลับนิดนึง <laughs> อีกสักประมาณ1นาทีนะคะ วิธีการดูแลรักษาดวงตา1ก็คือเราอาจจะต้องใส่แว่นดำนะคะกรองแสงเมื่อต้องออกแดดสู้ลมนะ ก็ต้องเลือกแว่นที่มีการกรอง UVA UVB นะคะอันนี้ก็สมควรที่เราต้องใช้เวลาเราออกข้างนอกนะคะ อันที่2ก็คือขณะทำงานนะคะ หน้าจอคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยก็ต้องพักสายตาทุกๆ20นาที แล้วก็ มองออกไปไกลๆ20 ฟุตเป็นเวลา20วิอันนี้เขาเรียกกด20 20 20ก็คือพักทุก20มองไปไกล20แล้วก็นานประมาณ20วิ <laughs> นะคะ อันที่3ต้องหมั่นไปพบจักษุแพทย์บ้างเพื่อตรวจสุขภาพดวงตาปีละครั้งนะคะ อันที่4ก็คือทานอาหารที่มีประโยชน์อย่างที่บอกไปเมื่อตะกี้เนาะสารอาหารที่มีประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นบิวเบอรี่ดอกดาวเรืองแบล็คเคอเรนผักโขมวิตามิน A วิตามิน C และวิตามิน E นะอันนี้เราก็ควรจะต้องรับประทานให้ ครบถ้วน อันที่ 5 ก็คือไม่ควรจะสูบบุหรี่นะ เพราะบุหรี่ก็เป็นสารพิษที่ก่อให้เกิดอนุมูลอิสระได้มากนะคะ แล้วก็ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคต้อกระจกและจอประสาทตาเสื่อมมากขึ้นด้วย อันที่ 6 ใครที่ชอบจุดธูปนะคะเลี่ยงควันธูปควันไฟหรือควันต่างๆที่ระคายเคืองต่อลูกตาเราด้วย อาจจะจุดได้แต่ว่าเราไม่ต้องไปนั่งอยู่ใกล้ๆเนาะ อันที่ 7 นะคะ ก็ต้องใส่แว่นป้องกันดวงตาทุกครั้งเมื่อต้องออกทำงานที่อาจเกิดอันตรายกับดวงตาหรือเลือกประเภทของแว่นให้เหมาะกับการใช้งานค่ะ อันนี้ก็เป็นสุดท้ายในการที่จะช่วยดูแลดวงตา ทีนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ที่อยากจะแนะนำก็คือตัว iBrain นั่นเอง ซึ่งตัว iBrain เนี่ยนะคะ ก็เป็นตัวที่ อย่างที่บอกเนาะ ตัวนี้ค่ะ ใน 1 เม็ดนะคะ ก็จะมีสารสกัดจากดอกดาวเรืองนะคะ สารสกัดจากบินเบอร์รี่ผงแบคเคอเรนนะคะผง spinach แล้วก็วิตามิน A นะคะ ไม่ใช้สีสังเคราะห์แล้วก็วัตถุกันเสีย สามารถรับประทานได้วันละ 2 เม็ดนะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ ซื้อ Nutrilite iBrain Plus Lutein 2 ขวดในราคาพิเศษคือ 1,900 บาทราคาสมาชิกนะคะ ซึ่งจากปกติราคา 2,720 บาทนะคะ ในราคาสมาชิกเนาะก็เหลือแค่ 1,900 บาทนั่นเองนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นโปรโมชั่น ไปดูถึงเมื่อไหร่เนาะ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปดูอีกที โอเค ของออนก็คงมีเท่านี้ค่ะ
ปลายเดือน เย
ขอบคุณค่ะ
้ ขอบคุณค่ะน้องออน
เดี๋ยวจะ stop share ก่อน
เดี๋ยวนะขอถามเรื่อง